ค่ะมาดูกันในเรื่องของการตั้งข้อสังเกตอาการต่างๆของ
ครับ
COVID -19 กันบ้างค่ะ ทางด้านของคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลค่ะ ก็มีการตั้งข้อสังเกตนะคะ การระบาด COVID -19 ครั้งนี้ พบในคนอายุน้อย แล้วก็มีอัตราในการเสียชีวิตในช่วง 20-40 ปีค่ะ เหตุจากการหาหมอช้าจนอาการหนัก ไม่สามารถให้ฟาวิฟิลาเวียได้ทันค่ะ ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภานะคะคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลก็กล่าวถึงการแพร่ระบาดของ COVID -19 ระลอกใหม่ว่ามีข้อสังเกตค่ะจากคนไข้อาการหนัก 17 คนที่รักษาตัวที่โรงพยาบาลศิริราชนะคะเนื่องจากว่าเกิดขึ้นในคนที่อายุน้อยรวมถึงพบอัตราการเสียชีวิตในคนอายุน้อยเฉลี่ยอยู่ที่อายุ 20-40 กว่าปีค่ะซึ่งโดยทั่วไปนะคะเมื่อติดเชื้อ COVID -19 จะไม่ค่อยมีอาการแล้วก็มีอัตราการเสียชีวิตต่ำค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะอาจไม่ใช่ปัจจัยจากไวรัสโดยตรงค่ะแต่สาเหตุเพราะมาพบแพทย์ช้าบางรายนะคะไม่มาพบแพทย์ตั้งแต่เริ่มมีอาการเมื่อมาในช่วงอาการหนักจึงให้ยาฟาวิฟีลาเวียไม่ทันค่ะซึ่งยาดังกล่าวนะคะต้องได้รับตั้งแต่ต้นๆย้ำว่าอย่ารอจนอาการหนักคนที่มีความเสี่ยงหรือว่าเริ่มมีอาการขอให้รีบมาพบแพทย์ค่ะสิ่งที่แตกต่างจากรอบแรกนะคะก็คือคนไข้อาการหนัก 17 คนพบในอายุที่น้อยลง การเสียชีวิตเกิดขึ้นในคนที่มีอายุน้อยคนจำนวนหนึ่งนะคะไปในที่ที่ไม่ควรจะไปแล้วพอมีอาการก็ไม่กล้ามาหาหมอก็ขอให้รีบเปิดเผยตัวดีกว่าค่ะ